สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinkpong channel นะคะ วันนี้พิงจะมาแกะพัสดุอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งพัสดุที่เราจะแกะกันในวันนี้มีทั้งหมด สี่ กล่องด้วยกัน ถ้าอยากรู้ว่าจะน่ารักขนาดไหน ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่กล่องแรกเลยค่ะทุกคน ซึ่งของชิ้นนี้นะคะ พิงได้มาในราคามือสองค่ะ ได้มาจากกลุ่มซื้อขายสินค้า sanrio นะคะ ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีทั้งของมือหนึ่งแล้วก็มือสองค่ะ ซึ่งของมือสองก็จะมีการแยกย่อยออกไปอีกค่ะ ว่าเป็นของสะสมของแม่ค้าเอง หรือว่าเป็นของที่มาจากโกดังนะคะ ซึ่งของที่ได้มาชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นของสะสมของแม่ค้าค่ะทุกคน ซึ่งเขาก็จะมีรอยถลอกตรงด้านบนนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะ สินค้ายังใช้ได้ปกติเลย พิงไม่แน่ใจนะคะว่าน้องเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรค่ะ แต่ว่าพิงขอเรียกน้องว่าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งจิ๋วแล้วกันเนาะ เพราะว่าด้านบนของเขาเนี่ยจะเปิดได้แล้วก็มีกระจกนะคะ ใส่ของได้ด้วยนะ ใส่ได้เยอะด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างที่เป็นลิ้นชักก็ใส่ของได้เหมือนกันค่ะ โดยรวมแล้วคือน่ารักแล้วก็คุ้มราคามากเลยค่ะทุกคน เรามาต่อกันที่กล่องสองกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งกล่องนี้นะคะก็ได้มาจากที่เดิมเลยค่ะ มาจากกลุ่มซื้อขายสินค้า sanrio นะคะ ใครสนใจลองเข้าไปดูในกลุ่มนี้ดูนะคะทุกคน ของคือเยอะมากๆเลยนะคะ แต่แล้วแต่บางช่วงนะคะว่าเราจะเจอสินค้าที่เราถูกใจชิ้นไหนเนาะ อย่างกล่องนี้นะคะก็จะมีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ก็คือของแถมเป็นเมมโมนะคะ ที่ทางร้านแถมมาให้ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ อันนี้เนี่ยน้องจะเป็นตุ๊กตาพวงกุญแจค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่ชอบให้น้องมีพวงกุญแจเราสามารถแกะออกได้นะคะทุกคน ที่พิงซื้อน้องมาเพราะว่าพิงชอบตรงที่น้องใส่ชุดนอนค่ะ พิงกะว่าจะเอาน้องมานั่งบนโซฟาที่เราเพิ่งได้มาอาทิตย์ก่อน ส่วนใหญ่พิงจะจำราคาของที่ซื้อมาไม่ได้นะคะทุกคน แต่ว่าราคาเนี่ยจะไม่แรงมากเกินไปนะคะ เพราะว่าจะเป็นทั้งสินค้ามือหนึ่งแล้วก็เป็นทั้งสินค้ามือสองค่ะ ยังไงทุกคนลองเข้าไปดูนะ เรามาต่อกันที่ชิ้นที่สองนะคะ สำหรับชิ้นนี้เนี่ยน้องจะเป็นคล้ายๆกับหน้าต่างค่ะ ซึ่งพิงเนี่ยจะลองเอาตุ๊กตาที่ได้มานะคะ ลองเอาน้องมาใส่ในหน้าต่างอันนี้ดูนะคะ ว่าน้องจะน่ารักแค่ไหนเนาะ เราก็จะลองเอาตุ๊กตามาใส่ดูนะคะ ซึ่งน้องอาจจะติดพวงกุญแจแล้วก็ติดหูนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมแล้วคือน่ารัก มันเข้ากันมากเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ชิ้นที่สามกันบ้างเลยค่ะทุกคน
ค่ะ
สำหรับชิ้นนี้นะคะ น้องจะเป็นบ้าน My Melody ค่ะ ซึ่งมีคนถามพิงเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าน้องคืออะไร พิงค์เนี่ยได้มีการลง spoil ไว้ใน ไอ จี ส่วนตัวค่ะ คนก็อยากจะรอดู unbox จะแย่แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยได้มีการมาทำ unboxing ให้แล้วนะคะ ก็น้องเนี่ยจะมีลักษณะเป็นบ้านค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นผ้านุ่มๆค่ะ แต่ว่าด้านในผ้าเนี่ยพิงค์ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรค้ำไว้นะคะ เพราะว่าตัวผ้าตัวเนี้ยเขาจะมีลักษณะที่แข็งนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตัวบ้านเนี่ยมันตั้งฉากได้ ส่วนข้างๆที่พิงค์กำลังประกอบอยู่นะคะ เขาจะมีตีนตุ๊กแกค่ะ ซึ่งตีนตุ๊กแกอันเนี้ยเขาก็จะสามารถแปะได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทุกคน เขาก็จะสามารถตั้งฉากได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภาพกันชัดๆนะคะ อันนี้คือที่พิงค์ประกอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพิงค์จะแกะให้ดูค่ะ น้องมีตีนกาวตุ๊กแกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็แปะลงไปเลย นี่แปะได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพิงค์ว่าจะลองหาซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่ดูนะคะ เขาจะมีเฟอร์นิเจอร์จิ๋วอะค่ะ ที่จะเป็นตู้โต๊ะเตียงอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปหาซื้อมาแล้วเราจะเอามาประดับให้ทุกคนดูนะ สำหรับบ้านไมเมอันนี้นะคะ ยังมีขายอยู่นะ ถ้าใครสนใจลองไปถามดูในกลุ่มได้นะคะ ลองแคปภาพพิงไปถามดูได้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังอันนี้เขาจะเป็นกระดุมนะคะ ไม่แน่ใจเขาเอาไว้ทำอะไรนะคะ โดยรวมแล้วพิงชอบนะคะ เวลาเอาน้องตั้งแล้วน้องจะน่ารักมากเลยค่ะ เรามาต่อกันที่กล่องสุดท้ายกันนะคะทุกคน ซึ่งกล่องนี้นะคะพิงพีมาจาก Shopee นะคะ แต่เสียดายมากๆเลยค่ะ สินค้าตอนนี้โซเอาอยู่นะคะ และตอนที่กดซื้อค่ะทุกคน คือแบบไม่โอเคมากๆเลยอะเนื่องจากร้านเนี่ยจะเป็นร้านของต่างประเทศใช่ไหมคะ เขาก็จะเขียนเป็นแบบคำว่า My Melody อะค่ะ แล้วเขาก็จะใส่เป็นรูป My Melody แต่พอตอนของมาทุกคนมันกลายเป็น Little Star นะคะ ซึ่งพิงก็แบบเออไม่เป็นไร น้องก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะรอของอีกแล้วอะค่ะ แล้วไม่อยากแบบขี้เกียจจะทำเรื่องคืนของอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโอเคเอาก็ได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วมันก็น่ารักแหละทุกคน แต่แค่ว่าน้องเนี่ยไม่ใช่ My Melody แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็พิงเนี่ยชอบติดเรียกน้องว่า Little Star มากๆเลยค่ะ แต่อันที่จริงน้องชื่อว่า Little Twin Star นะคะ ซึ่งของชิ้นนี้นะคะ พิงได้มาจาก Shopee ในราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ค่ะ ซึ่งตอนนั้นหน้ามืดตามัวมากๆ เพราะว่าอยากจะได้ My Melody มากๆเลยค่ะ ก็เลยกดสั่งไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาน้องมาใส่พวงกุญแจดูนะคะ เรามีพวงกุญแจอยู่หลายอันมากๆเลย เดี๋ยวดูว่าน้องจะใส่ได้หมดหรือเปล่านะคะ ซึ่งน้องจะมีลักษณะภายนอกเนี่ยคล้ายๆกับหน้าต่าง ซึ่งหน้าต่างอันเนี้ยก็เปิดได้ค่ะ เขาก็จะมีเป็นแม่เหล็กอะค่ะทุกคน และส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักที่เปิดได้ปกติเลยนะคะ อันนี้คือเราลองใส่พวงกุญแจที่มีทั้งหมดลงไปนะคะ ตัวลิ้นชักด้านล่างเนี่ยจะเก็บของได้น้อยนะคะ ส่วนตัวหน้าต่างด้านบนเนี่ยเก็บได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ถือว่าคุ้มค่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้น้องรกเนี่ยเราก็ปิดหน้าต่างไว้แบบนี้เลย มันน่ารักมากๆทุกคน และนี่ก็คือภาพรวมของที่เราได้มาในสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวเรารอดูสัปดาห์หน้ากันนะคะ ว่าพิงจะได้ของมาเยอะแค่ไหนนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พิงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย